หมดแรงอ่อนล้าอ่อนเพลียเนี่ยแหละนะความชรา อายุมากขึ้นทำอะไรนิดๆหน่อยๆก็เหนื่อยแล้วใช่ไหมคะ อยากจะเตะปี๊บดังเหมือนตอนหนุ่มๆสาวๆต้องทำยังไง นี่เลยค่ะ พี เอ็น เค Cody ยี่สิบสี่ อัดแน่นด้วย ห้า สารสำคัญทรงพลัง ช่วยฟื้นสมรรถภาพได้ทั้งบุรุษและสตรี ใน หนึ่ง แคปซูลประกอบด้วย Zinc Amino Acid Chelate เป็นธาตุสังกะสีที่สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้มากกว่าซิงค์ทั่วไป ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันและระบบประสาท ลดการเสื่อมสภาพของเซลล์และควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดี Cordyceps Sinensis Extract หรือสารสกัดจากถั่งเช่า สรรพคุณทางยาเนี่ยจัดว่าเป็นตัวช่วยกระตุ้นสมรรถภาพทางเพศ และยังเป็นยาบำรุงร่างกาย บำรุงอวัยวะภายใน หัวใจ ตับ ไต ม้าม ปอด ให้แข็งแรง Black Galanga Extract หรือสารสกัดจากกระชายดำ เป็นยาอายุวัฒนะ ช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น นอกจากนี้นะคะยังช่วยป้องกันโรคหัวใจและโรคหลอดเลือด แล้วก็ยังช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศให้ดีขึ้นอีกด้วย Goji Berry Extract หรือสารสกัดจากโกจิเบอร์รี่ โกจิเบอร์รี่หรือเกากี้ ช่วยลดความเสี่ยงโรคเบาหวาน ความดันโลหิต สายตาพร่ามัว แล้วก็ลดอาการไข้หวัดได้ และ Oyster Extract สารสกัดจากหอยนางรม อุดมไปด้วยธาตุสังกะสี ช่วยเพิ่มฮอร์โมนเพศชาย ให้ความแข็งแรงและเพิ่มปริมาณสเปิร์มในอสุจิให้กับคุณผู้ชาย นอกจากนี้ธาตุสังกะสียังมีฤทธิ์ในการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ให้ช่วยไปเลี้ยงอวัยวะเพศได้ดียิ่งขึ้นค่ะ สารสำคัญใน พี เอ็น เค Cody ยี่สิบสี่ ทั้ง ห้า ตัวนี้นะคะ จะออกฤทธิ์การทำงานที่แตกต่างกัน แต่จะเสริมการทำงานร่วมกัน เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ในการเสริมสร้าง ซ่อมแซมร่างกายให้แข็งแรง และสุขภาพดี เลือก พี เอ็น เค Cody ยี่สิบสี่ สิคะ จะช่วยให้คุณฟิตเปรี๊ยะปึงปังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง